สวัสดีค่ะ Thaiswatch TV ในตอนนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านนิยมวิวัฒนดิฐกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่ เขตที่ 1 พรรคเพื่อไทยค่ะ นายนิยมวิวัฒนดิฐกุล เกิดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2499 จบการศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประกาศนียบัตรชั้นสูง สาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์คลินิก มหาวิทยาลัยมหิดล วุฒิบัตรวิชาชีพ สาขากุมารเวชศาสตร์ แพทยสภา การศึกษามหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร นับได้ว่าท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ รวมทั้งประสบการณ์ทางด้านการแพทย์สาธารณสุขเป็นอย่างมาก นายนิยมวิวัฒนดิฐกุล ได้เคยผ่านเวทีทางการเมืองมา ทั้งเคยดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาจังหวัดแพร่ พุทธศักราช 2533 ถึง 2542 และสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดแพร่ 2549 ก่อนจะมีการปฏิวัติ จากบทบาทแพทย์รักษาคนไข้ มาเป็นนักการเมืองระดับประเทศนั้น ท่านมีแรงบันดาลใจอย่างไรในการเข้ามาทำงานทางการเมือง รวมทั้งจังหวัดแพร่ก็เป็นจังหวัดเล็กๆทางภาคเหนือที่มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวของประชากรไม่สูงมากนัก ท่านจะมีแนวความคิดในการพัฒนาจังหวัดของท่านอย่างไร รวมทั้งแนวความคิดเกี่ยวกับการพัฒนาประชาธิปไตยของไทย ในมุมมองของนายแพทย์ ที่ผันตัวเองมาเป็นนักการเมืองจะเป็นเช่นไร ในรายการ Thaiswatch TV ในตอนนี้ค่ะ
ผม จบการศึกษาจาก โรงเรียนประจำจังหวัด เสร็จแล้วก็มาต่อที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เสร็จแล้วก็ไปเรียนแพทย์ ที่เชียงใหม่นะครับ ในเรื่องประกาศนียบัตรชั้นสูง ทางวิชาการแพทย์เนี่ยนะครับจากมหิดล แล้วก็ไป เรียนหมอเด็กที่เชียงใหม่อีกเสร็จแล้วก็ไปอยู่ที่ โรงพยาบาล จังหวัดแพร่นะครับ หลังจากนั้นก็มาเปิดโรงพยาบาล ส่วนตัวก็คือโรงพยาบาลแพร่รวมแพทย์ ในขณะเดียวกันก็มาเป็น สมัยก่อนเขาเรียกสจนะสมาชิกสภาจังหวัดด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ไปลง สมัครสว ปี 43 แต่สอบตก สมัครนายกอบจ ปี 47 เกือบได้ แล้วก็สมัครสวปี 49 เป็นนะฮะได้เป็นนะฮะ ตอนนั้นที่แพร่มีสวคนเดียว ก็เป็นสวได้ 5 เดือน ปฏิวัติครับ ตั้งแต่ปี 50 มาเนี่ยก็เป็นสส ครับผมครับ ผมเป็นหมอบ้านนอก นะครับ สัมผัสอยู่กับ พี่น้องประชาชนสัมผัสอยู่กับ ความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับเราได้เห็น หลายอย่าง ที่เป็นปัญหาของ ชาวชนบทชาวบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ว่าสภาพความเป็นอยู่สภาพ ของเศรษฐกิจนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่แบบว่า ก็ต้องยอมรับว่ามันได้รับการพัฒนาที่ค่อนข้างจะช้ามากนะครับนะครับ การที่จะไปเป็นปากเป็นเสียงหรือใครที่จะไปต่อสู้ให้กับ พี่น้องประชาชนจริงๆผมว่ามันค่อนข้างน้อยนะฮะโดยเฉพาะจังหวัด ที่กันดารอย่างจังหวัดแพร่เนี่ยนะครับนะฮะมันก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราได้เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแล้วมันทำให้เกิดความอยากที่จะเข้ามา ทำงานทางด้านการเมืองเพื่อพัฒนา บ้านเกิดเมืองนอนของเราว่างั้นเถอะนะครับ การมาเป็น จริงๆเอาว่าแต่เริ่มต้นก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นสสนะ คิดว่าอย่างอาชีพอย่างเราหรืออายุขนาดนี้เนี่ยไปเป็นสวดีกว่า ก็เลยไปสมัครสว49อย่างที่ทราบนะครับแต่พอดีมันปฏิวัตินะครับนะ หลังจากนั้น ทางทีมงานเขา ก็เลยมาชวนไปลงสสว่างั้นเถอะนะครับการมาเป็นสสก็คงจะต่างกับจากสวต่างกับเจตนาของเราพอสมควรนะฮะ การเข้ามาทำหน้าที่ของสสทุกวันนี้ก็นอกจากงานในสภาแล้วเนี่ยนะครับซึ่งก็เราก็ทราบกันดีนะฮะ ว่าสสทำอะไรบ้างแล้วก็ มีงานในเรื่องของ กฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยก็ยอมรับว่าในเรื่องของกฎหมายเราก็ไม่ค่อยถนัดนะฮะ แต่ว่าในเรื่องทั่วๆไปก็โอเคนะครับ ในส่วนของงานข้างนอกนี่ผมว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของพี่น้องประชาชนเนี่ยก็สสก็ช่วยดูแลได้เยอะนะในเรื่องของประเด็นปัญหาอะไรต่างๆความเดือดร้อน รวมทั้งการประสานงบประมาณต่างๆเราก็ทำอยู่ทุกวันนะครับนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายค้านก็อาจจะลำบากหน่อยนะฮะ <laughs> นะครับไม่เหมือนช่วงเป็นฝ่ายรัฐบาลนะครับนะครับก็ได้ ดูแลในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ จังหวัด กันดารอย่างจังหวัดแพร่เนี่ยครับเนาะนะครับทั้งในเรื่องของประเด็นปัญหาภัยแล้งประเด็นปัญหาเรื่องอาชีพ แล้วก็แรงงานที่อพยพอะไรต่างๆมันค่อนข้างจะเยอะนะครับผมคิดว่าการมาเป็นสสนี่ก็ได้มีบทบาทหน้าที่ในการทำงานให้พี่น้องประชาชนค่อนข้างจะเยอะนะครับนะฮะแต่ก็จะเรียกว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยไหมก็ยังไม่อะฮะเพราะว่าข้อจำกัดของสสปัจจุบันก็ทราบใช่ไหมฮะ ด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญจะไป ก้าวก่ายแทรกแซงอะไรมากก็ไม่ได้นะครับได้แต่แค่ประสานงานนะครับนะครับ ก็อาจจะต่างกับกลุ่มที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยอาจจะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนได้ค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับ อ๋อจังหวัดผมมันก็เป็นจังหวัดเล็กๆนะฮะนะและในเรื่องของ จังหวัดแพร่ ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ ภัยแล้งนะครับ ภัยแล้งมันก็สะท้อนไปจนถึงอาชีพเขาไงฮะเพราะปกติอาชีพของชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นอาชีพของการเกษตร นะฮะ ก็คือการปลูกพืชโดยเฉพาะอย่างยิ่งเช่นข้าวโพด หรือว่า ถั่วเหลืองอะไรเงี้ยนะครับในช่วงฤดูแล้งนะฮะแต่ในช่วงฤดูฝนเขาปลูกข้าวอยู่แล้วนะครับมันเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ในการเกษตรไม่ค่อยเยอะเพราะเป็นภูเขาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นภัยแล้งของเราเนี่ยมันก็เกิดจากว่าเราไม่ค่อยมีแหล่งน้ำนั่นเองนะครับเราไม่ได้มีเขื่อนไม่ได้มีอ่างเก็บน้ำมากมายนะครับทั้งที่ การศึกษา ในแต่ละครั้งในเรื่องของลุ่มน้ำยมนี่ก็ศึกษากันมาไม่รู้กี่สิบปีแล้วครับแต่ก็ไม่เห็นจะสร้างสักทีนะครับ <laughs> ไม่ว่ารัฐบาลไหนต่อรัฐบาลไหนนะเราไม่ว่ากันเลยนะฮะ คือกว่าจะได้ อ่างขนาดกลางมาสักอ่างรอเวลาเป็น8 ปีถึง10 ปีอะไรเงี้ยได้มา1อ่างแล้วถามว่าภัยแล้งมันจะแก้ยังไงน้ำท่วมมันจะแก้ยังไงน้ำท่วมก็ไม่ใช่ประเด็นหลัก เพราะว่าที่แพร่เวลาน้ำท่วมมันท่วมแป๊บเดียวนะครับพื้นที่มันลาดเอียงสูงเพราะฉะนั้นก็เป็นแค่น้ำป่าแค่วันเดียวมันก็หายไปนะครับแต่น้ำแล้งอันนี้เป็นปัญหาหลัก เพราะว่าประชาชนมีอาชีพเกษตรกรรม เดิมๆแพร่ก็อาจจะมีอาชีพในการทำไม้แต่ปัจจุบันมันไม้มันไม่มีแล้วนะ <laughs> ก็ยังทำกันอยู่แต่ว่าเป็นไม้ของออป.เป็นไม้ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาหลักของที่แพร่ก็คือ เรื่องของ ภัยแล้งแล้วก็เรื่องของอาชีพของประชาชนนะครับนะ รวมไปจนถึงรายได้ของ จังหวัดแพร่ครับมักจะอยู่อันดับท้ายๆของ17 จังหวัดภาคเหนืออยู่แล้วนะครับนะฮะ ตั้งแต่เรามีประชาธิปไตยมาตั้งแต่ 2475 จนถึงปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่าเมืองไทยการพัฒนาในเรื่องของประชาธิปไตยมันก็เหมือนพายเรือวนอยู่ในอ่างครับ <laughs> วนไปวนมาอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> นะครับยังไม่ไปถึงไหนนะครับเรา เคยคิดว่า ถ้าประชาชนมีการศึกษาดีขึ้นนะฮะพัฒนาคนพัฒนาอะไรเรียบร้อยแล้วประชาธิปไตยจะดีขึ้นแต่สุดท้าย มันก็ยังมีปัจจัยอีกหลายอย่างที่เป็นองค์ประกอบที่ทำให้การพัฒนาประชาธิปไตยของไทยยังไม่ค่อยไปถึงไหนนะฮะนะครับยังมีปัญหาอีกหลายอย่างที่ตามมานะครับ ไม่ว่าเรื่องของ การเลือกตั้งหรือ การคอร์รัปชันอะไรต่างๆนะครับเราไม่เคยจะ แก้ได้นะครับ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าประชาธิปไตยไทยคงยังต้อง อาศัยการเดินทางอีกยาวไกลนะครับเนาะนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะต้อง ร่วมมือกันหลายๆฝ่ายนะครับเฉพาะฝ่ายการเมืองอย่างเดียวก็คงไม่ได้ภาคประชาชนก็มีความสำคัญนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ คนไทยต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็ไม่แยกสีแยกเหล่านะครับมันถึงจะเดินทางไปด้วยกันได้ถ้าเรายัง แยกสีแยกเหล่าหรืออย่างทุกวันนี้ครับผมว่าการพัฒนาประชาธิปไตยมันคงยากนะครับเดินหน้ายากนะครับ สำหรับประเทศไทยแล้วเนี่ยผมคิดว่า ถ้าในความรู้สึกของผมนะมันเป็นประเทศที่ดีประเทศหนึ่งนะครับเป็นประเทศที่โชคดีมากๆนะครับถ้าเทียบยุโรปนี่เราเทียบกับฝรั่งเศสเลยทีเดียวนะฮะ เพราะว่า ในเรื่องของประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ทางประวัติศาสตร์เยอะครับดีมากพอๆกับฝรั่งเศสนะครับแล้วก็พื้นที่ประเทศก็ใกล้เคียงกันประชากรก็ใกล้เคียงกันนะครับ ถ้า เป็นประเทศที่โชคดีประเทศหนึ่งนะครับไม่ว่าทางด้าน ประวัติศาสตร์ทางด้านภูมิประเทศแหล่งท่องเที่ยวอันนี้คือสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับ แล้วก็ อย่างที่เราเรียนหนังสือมานะในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับมันดีอยู่แล้ว แต่ก็แปลกดีเหมือนกัน เราทำไมไม่เอาสิ่งดีๆเหล่านี้มาพัฒนา ให้ประเทศเรา เจริญไปยิ่งกว่านี้นะครับนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีแล้วถ้าเรารู้จักบริหารจัดการ นะครับในเรื่องของ ไม่ว่าทั้งคนทั้งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเนาะให้ดีเนี่ยประเทศไทยเดินหน้าได้ดีนะครับไม่น้อยหน้าประเทศอื่นเผลอๆจะอยู่ในแนวหน้าของ เอเชียเราด้วยซ้ำไปนะครับนะ กระแสการปฏิรูปประเทศไทยณวันนี้นะครับนะครับเราก็ทราบดีเดี๋ยวเราก็จะปฏิรูปการเมืองเดี๋ยวเราก็จะปฏิรูป อะไรต่างๆหลายเรื่องหลายราวรวมทั้งปฏิรูปการศึกษาเราก็ปฏิรูปมาบ่อยแล้วนะครับนะครับ จริงๆมันเป็นไอเดียที่ดีหลักการดีทุกอย่างนะครับแต่เวลาไปลงไปปฏิบัติ มันไม่ค่อยสำเร็จ นะฮะก็คิดว่าประเทศไทยณวันนี้นะครับ เมื่อจะปฏิรูปประเทศ สิ่งที่สำคัญที่สุด ต้องอยู่ที่คนไทยก่อนนะครับนะครับ ทุกกลุ่มทุกสีทุกเหล่าก็คงจะต้องลดทิฐิกันลงมานะครับนะ ถ้าเราตั้งใจจะทำผมว่าทำได้ไม่ว่าปฏิรูปอะไรนะครับนะการเมืองถ้าจะปฏิรูปกันก็เอากันให้ ทุกฝ่ายมานั่งคุยกันได้นะครับถ้านั่งคุยกันไม่ได้ ทำยังไงก็ไม่สำเร็จนะครับเหมือนที่ท่านบรรหารว่านะครับจะให้ปลองดองนี่ไม่สำเร็จหรอกอะไรเงี้ยแต่ผมยังเชื่อว่าสำเร็จนะเพราะคนไทย เป็นประเทศที่มันเป็นประเทศที่มีเชื้อสายเดียวกัน นะครับนับถือศาสนาส่วนใหญ่ก็เป็นศาสนาพุทธอยู่แล้วนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นความแตกแยกมันน่าจะเป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นเองแต่ผู้บริหารหรือหลายๆฝ่ายต้องรู้จักวิธีการบริหารจัดการถ้าทุกคนยังถือทิฐิ หรือว่า มองอีกฝ่ายหนึ่งเป็นศัตรูเงี้ยมันก็เดินหน้าไม่ได้การปฏิรูปประเทศไทยไม่ว่าปฏิรูปทางด้านการเมือง ปฏิรูป ในเรื่องของการศึกษาอะไรต่างๆผมว่าทำได้สำเร็จนะฮะ แต่เพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้เรามานั่งจับเข่าคุยกันได้นะครับ เดินได้แน่ครับเพราะว่าจริงๆคนไทยก็ไม่ใช่เป็นคนแบบดื้อรั้นนะครับเนาะแต่ขอให้ผู้นำหรือว่า คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับนะเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็สามารถจะนำพาประเทศไทยเข้าไปได้นะครับนะฮะ ไม่เคยได้คิดอะไรมากครับผมครับคือตั้งใจทำงานให้ประชาชนอย่างเดียวเลยนะจริงๆนะฮะอันนี้เป็นความสัตย์จริงไม่ได้มุ่งหวังว่าจะต้องไปเป็นอะไรตำแหน่งอะไรไม่ได้คิดในส่วนนั้นนะฮะเพราะคิดว่าชีวิต ถึงขนาดนี้แล้วทำงานให้ประชาชนแค่นี้ ถ้าประชาชนยังเลือกต่อไปทำงานต่อไปก็จะทำให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับไม่ได้วางว่า จะต้องไปเป็นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้หรือจะสร้างบทบาทให้โดดเด่น เพื่ออะไรอย่างนี้ไม่มีครับแต่โดยทั่วไปจะเน้นในเรื่องของพี่น้องประชาชนมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับเพราะถือว่ามีโอกาสมาทำในจุดนี้ก็ทำให้ ประชาชน ให้ดีที่สุดไม่ว่าทางด้าน อาชีพหรือว่าทางด้าน การศึกษาหรือสาธารณสุขก็เป็นตัวตั้งตัวตีในหลายเรื่องเหมือนกันนะครับ ครับ